ผมรักโซเชียล เอาล่ะก็สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแก้ไขปัญหาไอ้สกินแขนเล็กแขนใหญ่ก็ตามนั้น ว่าแต่คนที่ขอมานี่ชื่ออะไรวะ โอเค thank you หลายๆ HAPPINESS โอเค นี่คือชื่อที่สลักชื่อแรกและปัญหาแรกที่เราจะแก้ไขในช่องเล็กๆของเรา เอ๊ะเดี๋ยวว่าแต่กูทำงานคนเดียว นี่คือสภาพของไอ้พวกผิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็น้องๆหนูๆก็อย่าทำตามเยี่ยงอย่างแล้วกันไปก๊อปปี้งานชาวบ้าน ไม่งั้นสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ เอาล่ะมาเริ่มที่ภาคทฤษฎีกันก่อน แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากดูก็ตามนั้น ข้ามไปนาทีที่ ส่วนสำหรับใครที่อยากฟังก็ตามนี้นะครับ สกินของเราจะมีอยู่ 2 ประเภท สตีฟแขนใหญ่กับอเล็กแขนน้อย แค่นั้นแหละ ระบบเกมมันจำแนกอยู่แค่ 2 ประเภท เงื่อนไขของมันก็คือ ถ้าเราทำสกินแขนใหญ่ เราจะสามารถนำไปใช้ในแขนเล็กได้ แต่ถ้าเรา ทำสกินแขนเล็ก เราจะไม่สามารถใช้แขนใหญ่ได้เนื่องจากพื้นที่แม่งมันจะกินกัน นี่คือภาพของสกินแขนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราจะทำสกินแขนเล็ก เราจะต้องตัดไปครึ่งนึงประมาณนั้น แต่เนื่องจากเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกล เราสามารถทำได้เลย ก็แค่ตั้งค่าให้โปรแกรมมันนู่นนี่นั่นเอง ชิวๆ มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน จุดเขียวๆนั่นคือจุดที่ตัดครึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่า เอ้ยพี่แล้วไหนความแตกต่าง อ่ะดู นี่คือแขนเล็ก ผมปรับเป็นแขนใหญ่ปุ๊บ งอขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ตามจุดสีเขียวที่ผม mark เอาไว้นั่นแหละ มันจะตัดไปอัตโนมัติ นี่แหละ เทคโนโลยี สมัยก่อนนี่แบบ 3D ก็สุดๆแล้ว อันนี้แม่งมีตัดให้เองด้วยสุดยอด นี่แหละ พลังของเทคโนโลยี มันตัดไปครึ่งนึง เกือบครึ่งอะประมาณนั้น ผมก็ไม่แน่ใจผมลืมไปแล้ว แต่ให้รู้ว่ามันต้องแก้ไขเล็กน้อย เพราะถ้าเราไม่แก้ไขมันอาจจะมี layer แม่งที่ยังไม่ได้วาด โอเค ก็ตามนั้น ภาคทฤษฎีจบ อาจจะมีบางคนบอกว่าโอ๊ยพี่แม่ง บ่นน่ารำคาญว่ะ แต่เชื่อเหอะผมบ่นเพราะว่ามันจำเป็น ทุกคนจะได้เข้าใจ ถึงแม้การอธิบายของผมอาจจะมึนๆไปหน่อย แต่ก็ ฟังๆไว้เผื่อได้ใช้ เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ ทำสกินแขนเล็กเลย โดยที่ผมจะสอน ผมรู้พวกคุณเข้ามาที่เนี่ย เพื่อทำสกินแขนเล็ก โอเค เข้าใจ ถึงแม้คุณจะต้องมาเสียเวลากับอะไรไม่รู้ก็ตามนั้น รู้สึกดีชะมัดยาก เอาละเล่นมาเยอะพอละ เอาละไป ภาคปฏิบัติได้เริ่มขึ้นแล้ว ยัดชื่อลิงก์นี้ลงไปซะ แล้วก็ค้นหาไป กดเข้าไปที่ e อะไรสักอย่างแหละ กดเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะ add skin เข้ามาข้างในนี้ โดยวิธีการคือกดไปที่ตรงนี้ หลังจากนั้นคุณก็อนุญาตให้มันเข้าไปที่การไฟล์ของท่านเลยเฮียอย่าสนใจโอเค เลือก skin ตัวเองแล้วก็กดเข้าไปซะ พวก you ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น สมมติว่าได้แล้ว ถ้าคุณเข้าเว็บนี้ครั้งแรกมันจะคงค่าเริ่มต้นให้เป็นสตีฟให้ปรับเป็นอเล็กซะ สตีฟแขนใหญ่อเล็กแขนเล็กจำไว้ ให้ปรับไปที่แม่งไม่ได้ โอเค หลังจากนั้นก็ตรวจทานดูรอบๆ ว่ามี layer ที่ขาดหายไปไหม ถ้าขาดหายไปเราก็ใช้อุปกรณ์ด้านล่างแก้ไขมัน พยายามใช้ให้คล่องอาจจะใช้เวลาสัก2-3 ชั่วโมงแหละสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน แต่ก็
กำมะตีพยายามเข้านะ
<laughs> สำหรับคนที่อยากได้ skin ใหญ่ก็สตีฟแต่ถ้าอยากได้ skin เล็กก็อเล็กตามนั้น ถ้าเสร็จแล้วก็บันทึกตรงนี้ กดตรงนี้ และบันทึกมันจะเป็นภาพให้เรา หลังจากนั้นก็อัดเป็นไฟล์ skin เข้าไปใน Minecraft เลยก็ได้ หรือเข้าไปใน Minecraft และ add ภาพ เอาล่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้ ในตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็เม้นไว้ เดี๋ยวผมจะอาจจะทำในอนาคตผมจะทำขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ดูไปก่อน ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะได้ทำอยู่นานไหม ซึ่งเนื่องจากปัญหาทั้งบ้านในนั่น แล้วก็ชีวิตที่ต้องพัฒนาและก้าวต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมจะพยายามแก้ปัญหาให้ทุกคนได้มากที่สุด ก่อนที่จากลากันไปก็ ผมอยากจะกล่าวคำพูดพูดหนึ่งที่ไม่ได้เห็นใครกล่าวมานาน เล่นเกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกม ผมแบ็กดากอนดีเมอร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ Minecraft 1.12. เอ้ยไม่สิ 1.21.51.02 Bye as T Goodbye ภาคีฟีนิกซ์จะคงอยู่ตลอดไป